สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมดิวจากช่อง Dew freestyle นะครับ วันนี้เรามากินอะไรนะฮะนี่เลยนะครับ นี่ขนมจีนน้ำย้อยนะครับท่านผู้ชม ร้อนๆนะครับ แบบนี้เลยนะเห็นไหม ถ้าใครอยากรู้นะครับ กินได้ที่ไหนนะฮะเราสามารถไปดูได้ที่ช่องจุดเตาเข้าครัวได้นะครับแต่ผมจะขึ้นชื่อไว้ตรงนี้เลยนะฮะจุดเตาเข้าครัวนะครับ นี่เลยมาทำมาให้ผมนะน่ากินมากๆเลยนะครับ ขนมจีนน้ำย้อยนะไปดูวิธีการทำของเขาได้นะครับ ที่ช่องจุดเตาเข้าครัวนะครับเดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ
ดิว ดี ดีดีพรดา Channel ทำเหรอ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือจากจุดเตาเข้าครัว
ใครทำ ใครทำอ่ะ
ก็ส่งให้น้านี่ไงเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับ ร้อนๆหน่อย อือหือ
ใครทำมันได้ดู
ผมบอกเลยว่า ปกติแล้วผมเคยกินแต่ ขนมจีนน้ำยานะพอลองมากินแบบขนมจีนน้ำย้อยนะสูตรของจุดเตาเข้าครัวเนี่ยอร่อยมากๆนะครับ สุดยอดเลยนะ นี่เลยนะครับ
ไปแล้วนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อน นะครับ อืม ดีมากๆท่านผู้ชม มันเข้ากันมาก หอมเจียวสุดยอดเลย นะครับ อืม เพื่อนๆลอง เอาผักชีโรยนะ หอมโรยอร่อยนะครับ เนี่ยต้นหอม ซอยๆนี่นะ ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่นะครับ ได้ความหอมของกระเทียมนะ อืม จากกินเค็มก็หยอดน้ำปลาลงไป แต่ผมว่าในกำลังดีแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว <coughs> มาครับ เข้มข้น อร่อยมากๆ แซ่บ หอมกระเทียม อืม รสชาติดีครับ นี่ คลุกให้ดูเลย หอมกระเทียมมากๆนี่ คลุกให้ดูเลยนะครับ หอมกระเทียมมากๆเลย คลุกนี้นะครับ นี่ หอมกระเทียมมากๆท่านผู้ชม อืม เยี่ยม ที่บอกเยี่ยม เราใส่หอม อร่อยมากๆต้นหอมผักชี นี่เลยนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่ใส่น้ำย้อยเยอะไปหรือเปล่า
อืมกำลังดีเลยใส่ไอเนี่ยถั่วพูอ่ะถั่วพูซอยก็อร่อย
แต่เนี้ยกินแล้วนะ อืม อร่อยแล้วใช่ไหม
แซ่บมาก รสชาติกำลังดีไม่ต้องเติมน้ำปลาละ กลมกล่อม นะครับใครอยาก ดูวิธีการทำ อยากดูอาหารอร่อยๆสามารถเข้าไปที่จุดเตาเข้าครัวได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อช่องให้นะจุดเตาเข้าครัวนะครับนี่เลยนะฮะจุดเตาเข้าครัวเขาทำมานะครับสุดยอดอร่อยมากๆยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ